วันนี้มี Camry เข้าใหม่นะครับผมใครกำลังหาตัว 2.0G นะครับและสีขาวด้วย คันนี้มีมาเสิร์ฟแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ปี 2020 นะครับใช้งานมานะ 140,000 กิโลเท่านั้นเลยนะครับแต่เลขไมล์ไม่ต้องไปดูพี่ดูสภาพเลยนะ สภาพนี้ครับผมโอ้โหกริบๆเลยสีขาวมุกนะครับตัวนี้สีเดิมทั้งคันนะรับประกันนะครับผมโครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับ 719,000 บาท ใครสนใจอยากดูนะผมดูคันนี้ดูให้จบนะ ถ้าสนใจอย่าลืมติดต่อมานะครับผมเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มกันได้เลย ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่องโอรวมเก๋งมือสองมินบุรีนะครับกับผมอีกแล้วเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับผมวันนี้ พามาชมนะรถเข้ามาอีกแล้วนะครับผมสไตล์ผู้บริหารอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Camry นะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว 2.0G นะปี 2020 นะครับใช้งานมาเพียง 140,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมตัวนี้ ประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับผมเพราะว่าเป็นรถประจำตำแหน่งนะของผู้บริหารใช้งานนะครับตัวนี้มือเดียวนะมือเดียวเลยนะครับผมเป็นรถหน่วยงานนะครับ รับประกันโครงสร้างเดิมทั้งคันรอบคันทั้งหมดนี้เดิมๆนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีก็ไม่ตัดต่อต่างๆ เล่มไม่มีสูญหายคันนี้การันตีเลยนะครับผมจากทางเพชรยนต์ของเราเองนะครับมาเดี๋ยวให้ดูนะ สภาพรอบคันกันก่อนนะครับผมว่าสภาพเดิมๆเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยววันนี้มาเจาะลึกกันเลยนะครับผมว่ารถคันนี้เดิมแค่ไหนนะครับอ่ะนี่ดูเลยไฟท้ายต่างๆนะผมป้ายทะเบียน 2066 นะครับ สภาพดีมากนะมาพร้อมกับสีขาวมุกด้วยนะครับเดิมทั้งคันนะครับล้อแม็กขอบ 16 ต่างๆ มีมาให้ครบแล้ว ตัวเบนซินล้วนนะครับใครกำลังหา 2.0 ไปใช้งาน คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ส่วนคันนี้ราคาค่าตัวนะครับ 719,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เท่าไหร่นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 เท่านั้นเองนะฟรีดาวน์ เรทดอกเบี้ยนะครับอยู่ 2.29 เท่านั้นเองถ้าใครกำลังสนใจกำลังมองหานะครับห้ามพลาดเลยคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมช่องโอรวมเก๋งมือ2มีนบุรีหรือว่าช่อง TikTok นะครับโอเพชรยนต์หรือว่าโอรถมือ2นั่นเองนะ โอเคปะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้ตัว 2.0G นะครับไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นหลอดแก้วกลมแบบนี้นะโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daylight มีมาให้ครบ ด้านล่างไฟตัดหมอกมีนะตรงแก้มนะครับมีเซ็นเซอร์ให้ครบแล้วนะครับ นี่สภาพดีมากนะครับ ตัวสีต่างๆเดิมๆนะครับกระจังนั้นหน้าเดิมๆนะตัวนี้ไฟหน้านะครับเท่าๆกัน ไม่มีตรงไหนบิดเบี้ยวนะทะเบียน 2066 คันนี้นะครับ เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงต่างๆ อยู่ครบเลยนะโหสภาพดี นะสภาพดีมากพี่ ใครกำลังหาอยู่นะครับ สีขาวนะสีขาวมุกนานๆเข้าทีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกระจกหน้านะครับผมกระจกหน้าเป็นเดิมแท้โตโยต้านะครับ นี่มีมาให้ครบเลยนะแล้วก็กระจกด้านข้างเดิมแท้ของ Toyota ทั้งหมดด้ามจับเป็นโครเมียมนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย ตัวนี้นะครับล้อแม็กขอบ 16 นะ สำหรับตัวนี้ได้ล้อแม็กขอบ 16 พร้อมกับยางดันลอปนะครับตัวนี้ยางดันลอปได้ปี 23 นะ นี่มันจะมืดๆหน่อยนะครับนี่ตัวนี้ได้ยางปี 23 นะ ยังโอเคอยู่นะสภาพยางดอกยางต่างๆยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็นี่เหลี่ยมสันตัวรถนะครับ ด้านข้างตัวรถนี่พี่ดูได้เลยนะไม่มีร่องรอยลักยิ้มแม้แต่นิดเดียวนะครับโครงสร้างเดิมนะ ไม่ต้องมีแก้อะไรเลยนะแรกเข้านะครับผมนี่ให้ดูโครงสร้างพี่โครงสร้างดีนะครับมีใช้ไปกว่าครึ่งนะ นี่น็อตเสาบี้ต่างๆเดิมนะครับ แผ่นเพจนะครับปี 20 ผลิตกลางปีตามอกนะครับโอ้โหมีมาครบแล้วนะสภาพโครงสร้างเดิมนะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวแกะตรงนี้นี่ กระดูกงูต่างๆเม็ดอาร์คนะครับผมอยู่ครบทั้งหมด ฝั่งนี้ไม่มีชนนะฝั่งนี้ไม่เคยมีชนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ไม่มีแบบมาแกะไม่มีมาพ่นสีไม่มีอะไรต่างๆเลยแผงประตูเดิมๆนะครับ สวยงามนะโครงสร้างประตูนะครับเดิมๆแบบนี้ กระจกติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้นะครับกระจกเดิมของ Toyota ทั้งหมดเลยนะ สวยงามนะครับ โอ้โหประตูพี่ประตูหลังนะครับผมมีม่านนะบังแดดให้นะตรงนี้ ม่านบังแดดมีนะครับแล้วก็ ตัวล็อกเด็กมีนะใช้งานได้เป็นปกตินะครับผมแล้วก็โครงสร้างตัวประตู เดิมๆทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับผมรองรับนะผมน้ำมันเบนซิน 91 95 E E 85 ต่างๆให้จบเลยนะครับไฟท้ายเดิมๆนะตัวนี้ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้4จุด1 2 3 และก็4นะครับ โลโก้ Camry โลโก้ Toyota โลโก้ 2.0 มีมาให้ครบตัวนี้นะครับมีกล้องถอยนะ กล้องถอยอยู่ตรงกลางนะครับนี่ตรงตัว M นะนี่ตรงนี้ สวยนะพี่สภาพสวยมากเลยนะ แล้วก็กระจกด้านหลังนะครับเดิมๆโรงงานนะไล่ฝ้ามีนะครับผมสำหรับตัวนี้ ไม่มีเปลี่ยนนะสภาพไม่มีเปลี่ยนแล้วก็ตัวฝาท้ายนะครับโครงสร้างเดิมนะ สภาพดีมากพี่สภาพดีมากจริงๆนะแล้วก็ตัวตาปั๊มนะครับผมของไทโคอิโตะเดิมนะครับ มีมาให้ครบเลย สภาพดีนะครับ ไร้ที่ตินะสภาพนี้ไป โอ้719,000พี่หาได้ยากแล้วนะสำหรับสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่มีพรมด้านหลังมาให้นะพรมรองนะครับ มาให้ครบแล้วนะส่วนด้านล่างนะครับมียางอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบนะครับ แม่แรงต่างๆนะจะหนักจะเต็มเลยพี่แล้วก็นี่ โครงสร้างด้านในนะครับเม็ดอาร์คด้านในนะยังอยู่ครบนะครับ นี่สภาพด้านในนะโอ้โหน็อตไม่มีขยับนะครับ ไฟยังอยู่ครบที่เดิมนะ โครงสร้างดีนะสำหรับตัวนี้นะครับรับประกันโครงสร้างเลยนะแล้วก็ด้านข้างตัวรถของฝั่งขวานะครับเหลี่ยมสันคมต่างๆนะยังอยู่ครบนะครับ นี่ไร้ที่ติเลยไม่มีลักยิ้มให้เห็นแม้แต่นิดเดียวนะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างนะครับมีระบบ Blind Spot Monitor นะด้านข้างตรงนี้ มีมาให้ครบระบบแจ้งเตือนมุมอับต่างๆนะครับมีมาครบแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ไปเดี๋ยวพาดูด้านในกันเลยดีกว่า นะครับสำหรับด้านในฟังก์ชันต่างๆนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ชมกันเลยนะ สำหรับตัวนี้นะครับ พวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วเรียบร้อยนะครับ cruise control ด้านขวามือมีมาให้นะปุ่ม Engine Start ปุ่มเปิดถังน้ำมันฝาท้ายต่างๆนะครับผมมีมาให้ครบระบบป้องกันการลื่นไถลมีมานะ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์ด้านในนะครับ ไมล์ 145,969 กิโลเมตรนะครับผมคอนโซลด้านหน้านะจัดหนักจัดเต็มตัวนี้แอร์แบ็กประมาณ 7-8 ใบนะครับผมนี่ จอกลางจอทัชกล้องถอยนะเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto ต่างๆมีมาให้ครบ Air Auto แล้วก็ด้านในนะครับ Wireless Charger นะตัวนี้เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮต่างๆมีมาให้ครบแล้วนะครับส่วนเบาะคู่หน้าตัวนี้ดีไซน์เบาะหนังสีดำ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ สภาพดีนะเบาะด้านในไม่มีช้ำในส่วนตรงไหนไม่มีช้ำให้เห็นเลยนะพี่นะ สภาพดีมากนะครับแล้วก็ร่องรอยเสาบีฝั่งนี้นะคงเดิมนะครับ คงเดิมจริงๆนะสำหรับตัวนี้โอ้โหสภาพดีจริง นะครับแล้วก็มาดูที่นั่งด้านหลังกันเลยนะ สำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังมีแอร์หลังให้นะครับผมแล้วก็ตัวเบาะนะ ดีไซน์เบาะหนังสีดำนะครับสำหรับตัวนี้เบาะหนังด้านหลังไม่มีช้ำเลยนะสำหรับใครนะครับมีลูกเล็กนะใส่คาร์ซีทให้น้องนะใส่คาร์ซีทให้น้องได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ปลอดภัยด้วยนะ แล้วก็สภาพดีนะครับ เป็นยังไงพี่นะได้ดูนะครับผมภายนอกภายในต่างๆนะครับ น่าจะตัดสินใจได้นะน่าจะตัดสินใจได้เลยนะแล้วก็ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องกันเลยนะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ว่าคงเดิมนะผมแล้วก็มี ตรงไหนบ้างนะครับผมที่ต้องดูนะครับ เปิดหน้าห้องเครื่องมานะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับ4สูบ16 วาล์วนะสำหรับตัวนี้นะ 167 แรงม้าเลยนะครับเครื่องยนต์เดิมๆแบบนี้นะครับผม ไร้ที่ตินะครับน้ำมันต่างๆรั่วไหลรั่วซึมไม่เห็นมีนะครับผมแล้วก็ตัวน็อตต่างๆไม่เคยมีขยับนะครับดูแลมาดีมากนะครับผมแล้วก็ตัวน็อตนี่ น็อตนะผมน็อตยางเร่งต่างๆนะรอย QC ยังอยู่เลยนะครับ2จุดนะครับผมสำหรับตัว 2.0G มี 2 จุดตรงนี้นะ ดีนะครับ น้ำมันไม่มีรั่วไหลนะครับผมสายพานเดินดีนะสำหรับตัวนี้ไดสตาร์ทมีมาให้ครบ ตัวของเหลวต่างๆ เดี๋ยวทางผมจะเช็คให้ทีมช่างจะเช็คให้ทั้งหมดให้พร้อมใช้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างคานด้านหน้านะครับ คานด้านหน้าน็อตไม่มีขยับนะ เดิมทั้งหมดตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เดี๋ยวเช็คค่าแบตนะครับผมถ้าแบตต่ำกว่า นะเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า 75-80 เดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีนะครับผม แล้วก็โครงสร้างเบ้าโช้คนะครับ ร่องรอยเม็ดอาร์คนะตัวน็อตต่างๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพดีนะครับผมน็อตยึดแก้มต่างๆ ด้านในนะครับ เดิมทั้งหมดน็อตยึดฝากระโปรงนี่ขาวจั๊วะเลยนะครับผมแล้วก็ นี่เม็ดสปอตด้านข้างนะครับซีลกาว sealer ต่างๆ เดิมรูระบายอากาศนะครับสติ๊กเกอร์ทั้งหมดนะครับผมเดิมๆแบบนี้เลย นะโอ้ยสภาพ ดีมากพี่สภาพดีมากนะด้วยเลขไมล์นะครับไมล์140,000ไม่ต้องไปดูมันพี่นะถ้าพี่สนใจเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์เพิ่มเติมให้ปีหนึ่งพี่ นะ ประกันเครื่องเกียร์ให้ปีหนึ่งเลยนะครับผมดูแล 20,000 กิโลเลย คืออย่างใดอย่างหนึ่งนะผมถ้าครบ 20,000 กิโลนะผมก็หมดนะครับหรือว่าครบ 1 ปีก็ดูแลนะครับผมอยู่ประมาณนี้เลยนะ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Camry ตัว 2.0G ปี 2020 นะครับ เลขไมล์ใช้งาน 140,000 กิโล ราคาตั้งขาย 719,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 ปลายๆเท่านั้น ถ้าใครสนใจ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.29 นะครับผมให้ไวนะครับ ให้ไวจริงๆ ตอนนี้นะครับ สีขาวมีมาไม่เยอะแล้ว เข้ามาออกไว เข้ามาออกไวมากๆสำหรับ Camry ตัวเริ่มต้น 2.0 แบบนี้ แต่ยังเป็นตัวที่น่าใช้นะครับผมเป็นรุ่นที่ยอดนิยมเลยสำหรับใครกำลังหาเก๋งที่พรีเมียมนะครับผม คันนี้ผมแนะนำทะเบียน 2066 ใครสนใจนะครับผมแคปหน้าจอแล้วโยนรูปให้ผมที่หน้าโปรไฟล์ตรงไลน์นะครับผมเบอร์โทรด้านล่างได้เลย แอดได้เลยนะครับ 0886513730 หรือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็ โทรติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับผมน้องโอเซลโอเพชรยนต์ได้เลยนะครับผมวันนี้ก่อนจากลาการฝากกดไลค์กดติดตามช่องโอรวมเก๋งมือสองมีนบุรีแล้วก็ช่อง TikTok โอเพชรยนต์หรือว่าโอรถมือสองนั่นเองนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ